ต้องน้ำหนักมากกว่านี้ มันจะไปโดนอันนี้หรือเปล่า
มาไม่
มันควรจะตัดคะแนนตั้งแต่ยกสองอ่ะ
ดูคุณต่อยมือเดียว
กินอะไรแมคโดนัลด์ช่วยบอกหน่อยลูกช่วยบอกแม่หน่อย
ต่อยให้ใครชนะ
จะไม่เป็นโดนัลใช่ไหม
จะไปถ่ายรูปที่โนโน่
ได้จะมานั่งตักโกก่อน
จะกินอะไร กินอะไร
มันนั่งตักโกก่อนมา
นั่งตักปูก่อนเร็ว
สองมือสิลูกสองมือสองมือ
เร็วกินเร็ว อุ้ย ไหนอ๋อโอเคไปอธิบายให้ปู่ฟัง
ข้าไม่ใช่ขา
ก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
บอกอะไรพี่แก้ว
ไปนะ
บอกพี่แก้วว่าไง สู้ๆอย่าอะไร
สู้ อย่า
เสียใจ
ไหนนะ ถ่ายรูปนะ ถ่าย
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน
ตาคีนคุณไหนออกแล้ว